รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ฟันสวยฟ้าผ่าวันนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดสงขลาในวันนี้เราจะมาลุยกันที่ตลาดเกษตรมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ
โหที่นี่ของกินเยอะแยะไปหมดเลย อืม โทษนะครับ โทษครับโทษอีกนิดได้ไหมฮะ วันนี้ลูกชายอิ่ม
อ้าวลุงพันธุ์
เอ้า สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะซื้ออะไรมาเยอะแยะคะ
เอา ซื้อขนมมาเนี่ยฮะที่นี่ฮะของดีสะอาด
ค่ะ
ครับผมแล้วก็มีหลากหลายนี่
โอ้โห
ข้าวเหนียวมะม่วงก็มีคุณหมอ
อันนี้คือโอ้มีแต่ของหวานทั้งนั้นเลยพี่พันธุ์รู้ไหมคะว่าทานอย่างนี้เนี่ยฟันผุแน่นอน
ครับผม
เนาะ
ฟันผุแน่นอน
ใช่ค่ะคือมันมีน้ำตาลสูงแล้วก็เหนียวติดฟันด้วย
แต่ผมว่าผู้ใหญ่กับเด็กๆก็ชอบพวกของหวานอยู่แล้วฮะคุณหมอเอางี้คุณหมอผมอยากพิสูจน์ว่าที่ผมคิดจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะให้ตังค์นะผู้ปกครองหรือเด็กๆเนี่ยแล้วดูว่าเขาจะซื้ออะไรกลับมาบ้างผมเชื่อว่าอย่างน้อยต้องมีของพวกนี้แน่
โอ โอเคค่ะงั้นลองไปดูกันค่ะ
ๆลองดูนะคุณหมอนะ
เอาละค่ะมาลุ้นกันว่าถ้าเหล่าเด็กๆเลือกของว่างกันเองจะเลือกซื้ออะไรกันบ้างแล้วสิ่งที่คุณพันคิดนั้นจะถูกต้องหรือไม่ไปชมกันเล
และตอนนี้ผมไปหาครอบครัวได้แล้วคุณหมอปุ้ยครับนี่นะ
ย
ค่ะ
ฮะสามครอบครัวด้วยกันเด็กๆอยากจะกินอะไรบอกคุณแม่เลยเด็กๆพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับไปเลยครับเร็วครับเร็ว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 ไปเลยไปเลยเร็ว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 
โอ้โห เริ่มออกเดินทางช้อปปิ้งกันแล้วบรรดาตัวจิ๋วทั้งหลายต่างก็เดินเลือกอาหารกันอย่างจุใจเรียกได้ว่าตามใจปากล้วนๆซึ่งผู้ปกครองเองก็คงจะห้ามความต้องการของเจ้าตัวน้อยไว้ไม่ไหวเลยต้องจัดหนักจัดเต็มกันอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะและอาหารแต่ละอย่างที่เลือกซื้อมานั้นก็ดูเป็นของว่างที่เราก็มักจะรับประทานกันเป็นประจำในแต่ละวันอยู่แล้วด้วยแบบนี้จะส่งผลอะไรกับฟันหรือเปล่านะว่าแล้วเราก็ไปถามคุณหมอกันเลยดีกว่าค่ะ
คุณหมอครับแต่ละครอบครัวเป็นอย่างไรบ้างครับ
อยู่ในเกณฑ์นะคะที่เป็นของว่างที่ดีนะคะแต่ก็ยังมีบางอย่างนะคะที่มีความเสี่ยงคือของว่างที่ดีของเด็กเนี่ยมีสามอย่างที่เราคำนึงถึงคือหนึ่งน้ำตาลน้อย
อื ม ครับ อืม น้ำตาลน้อย
ค่ะสองไขมันไม่สูง
ไขมันไม่สูง
สามคือเกลือไม่สูงจนเกินไปนะคะ
อืมครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะการเลือกของว่างให้เจ้าตัวน้อยซึ่งห้ามใจตัวเองไว้ไม่ไหวก็ควรอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองและควรเลือกร้านค้าหรือตลาดที่คัดสรรอาหารว่างอย่างดีให้กับเด็กๆอีกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับสามารถติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ในที่ไหนครับ
เพจฟันสวยฟ้าผ่าค่ะ
ดีมากครับคุณหมอเพราะฟันสวย
รอไม่ได้
ต้องดูแลแบบฟ้าผ่า